ทำไม dyno อ้วนจูเนอร์กราฟไม่สวยเลยครับ ปกติเห็นที่มันจะโค้งๆ สวยๆ เนียนๆ วันนี้จะมาเฉลยครับ ประเด็นคือโปรแกรม dyno เขามีการปรับตั้งค่าครับ ที่ตัวนี้ Smoothing นะฮะ มันอยู่ที่ว่าผมจะปรับหรือไม่ปรับ ดูนี่ไว้นะ อันนี้คือไม่ปรับนะครับ จะเป็นหยักๆแบบนี้ อ่า อันนี้ดูนะครับ แรงดันที่ลูกค้าจูนมา มันจะยึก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 แบบนี้ นี่คือความจริงที่คนรับไม่ได้ อ่า มาดูพวกโลกสวยกันเป็นยังไง ถ้าผมอยากจะปรับ อ่า ปึ๊บ อย่างเงี้ยผมเห็นปัญหาใช่ป่ะ เห็นปัญหาว่าเกิดอะไรขึ้น รถไม่เนียน แต่สีเขียวผมจูนแก้แล้วมันเนียนเห็นไหมอ่ะ แต่ถ้าผมปรับเป็น smooth อยากให้กราฟสวยๆ เป็นไง โอ้โห แม่ง smooth เลย นี่รอยต่อเกียร์แค่นี้ เนียนๆ แล้วเป็นไง ปัญหามึงจะเห็นไหม ถูกไหม แม่งกลายว่า เฮ้ย แรงดันก็มาดีนี่หว่า เออ มีแค่หายบางช่วงน้ำมันไม่ทัน อ่ะ อันนี้คือไม่ใช่ความจริงละ เนี่ย ปรับแค่ตรงนี้เอง มันก็แล้วแต่ dyno ครับ ส่วนมากผมก็จะใช้เป็น low ครับ ก็คือทำให้มันดูง่าย แต่ไม่ใช่ให้ดูไม่ออก อ่ะ ดู พอเป็น low ปุ๊บดูง่ายกว่า อ่ะ เดี๋ยวดูนะ เห็นไหม มันจะฟ้องปัญหาชัด อ่ะ แต่ถ้าจูนนิ่งแบบผมเนี่ย ยังไงก็นิ่ง เหมือนเดิม อ่ะ ดูสีเขียว อ่ะ เดี๋ยวผมปรับแบบไม่มี อ่ะ เดี๋ยวดูนะ ปรับแบบไม่มีปุ๊บ สีสีเขียวคือของแท้ ยังไงก็แท้วันยังค่ำ อ่ะ ดูนะ เดี๋ยวตัวล่างจะกลายเป็นหยัก ดูนะ เหลี่ยมแหลมนี้ คู่กันบนกับล่าง เห็นปะ เนี่ย ของแท้คือของแท้ อันนี้คือที่เขาจูนมาไม่นิ่ง อ่า เขาอาจจะหาปัญหาไม่เจอก็ได้ เพราะ smooth ไง แต่ผมไม่ smooth ไง เห็นป่ะ ใช่ป่ะ
ใช่